กินข้าวกันยังทุกคน ยังเหรอ อะไรนะ ได้
ได้
เดี๋ยวเรากินพร้อมกัน
อย่าลืมแวะไปรับอาหารว่างที่ฟู้ดทรัคนะครับ
เอ้ย
เฮ้ย
ได้ครับเอาได้เลยมาสวัสดีครับทุกคน
เริ่มเลยลูก
ครับ
สวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดี
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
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 ติดติด
สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้
ครับ
มาเข้ากองละครกันเนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้ Energy เป็นไงคะ
โอ้
อืม
Energy บอกเลยว่าเกินร้อยครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่เอ่อคิวนี้นะครับ
อืม
Energy เกินร้อยทุกคิวครับ
ครับผม
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นคิวที่ สิบสอง กันแล้ว
ครับ
สิบสาม
เออ
สาม
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้เช็คเฉยๆว่าทุกคนตื่นหรือยัง
อ่าแสดงว่า energy ไม่ drop
ไม่ drop เลย
โอเค
ครับคิวสิบสามครับ
เออเป็นยังไงบ้างพอคิวที่สิบสามแล้ว
ครับ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างการทำงาน
คิว ครับผมก็เข้มข้นขึ้นดูดูคิวเลยครับผมแล้วก็แต่ละคิวเราก็จะมีการถ่ายทำซีนที่แบบค่อนข้างสนุกมากๆ อยากให้ทุกคนรอติดตามกันมากๆครับผม
อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยใครรับบทอะไรยังไงกันบ้างคะ
ใช่
ครับ ก็สวัสดีครับแม็กกรทัศน์นะครับผมรับบทเป็นไทยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์ครับรับบทเป็นครามครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกันธนวัฒน์นะครับผมรับบทเป็นภูผาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม pakvarayu นะครับ ก็รับบทเป็นเจ้าครับ
ครับ สวัสดีครับ montaechin นะครับ รับบทเป็นวายุครับ
ครับ
สวัสดีครับผม UfaNattawat ครับ รับบทเป็นเปรมครับผม
ครับผม Two Worlds ครับ โลกสองใบใจดวงเดียวครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะเล่านิดนึงเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรคะเรื่องนี้
ครับ ครับผมก็เป็นโลกคู่ขนานครับผมที่ที่มีความสลับซับซ้อนนิดนึงเนอะแล้วก็
อืม
อ่าจะเหมือนอ่าคลามครับผมบังเอิญข้ามไปอีกโลกหนึ่งครับโดยโดยความบังเอิญครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับตัวละครที่
ครับ เหมือนกันกับอีกโลกหนึ่ง
ที่เหมือนกันกับอีกโลกหนึ่งแต่ไม่ใช่คนเดียวกันครับผมก็เลยเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายครับผม
ครับ
ครับ
กับภารกิจของน้องคลามครับผมว่าจะสำเร็จไหมก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ใช่
ไม่ได้เสริมไหมน้องคลาม
ได้ครับผมก็เป็นเรื่องราวของความรักของครามแล้วกันครับ
ครับ
กับเขาจะมีสองโลกด้วยกัน ซึ่งในโลกแรกเขาก็จะมีคนรักของเขาครับ ชื่อว่าภูผา
ครับผม
แต่ว่าวันหนึ่งภูผาก็เสียชีวิตครับผม
ใช่ครับ
เย่ครับ
ตุเย่วัตนาเบ้ไป
ทำให้ไอโกะ
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทำให้น้องครามอ่ะเสีย
อ๋อ
ครับ
เสียใจมากๆครับที่
อ่า
เขาต้องเขาต้องสูญเสียคนรักไปใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาอ่ะ
ได้วาร์ปมา
ได้วาร์ปมาครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคจบ อี พี หนึ่งแล้ว อี พี สองต่อเลยครับ
เอ้ยยัง
เฮ้ยแต่เราก็รีบไงนิดหน่อยไม่ได้เลยนะนิดนึงไม่ได้เลย
หยอก
อีกนิดเล่าแล้ว
อ่ะอ่ะยังไงโลกสองเขายังไงฮะโลกสองเขายังไง
ก็พอข้ามไปที่โลกสองแล้วครับผมก็ตื่นขึ้นมาเราก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ย
ครับ
อย่างที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยที่เห็นในตัวอย่างครับผมก็เรื่องราวจะเป็นไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมโลกสองใบใจดวงเดียวฮะสนุกมากแน่นอน
ครับผม
ใช่
เหมือนแบบมีความเป็นแฟนตาซีเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงบอกพอเป็นแฟนตาซีแล้วเล่นยากไหมสำหรับบท หรือมันมีอะไรยังไงไหม
เหมือนแต่ละคนจะมีบุคสอง character อย่างนี้ดีกว่าครับ
อ๋อ
เพราะว่าในแต่ละโลกเนี่ย อย่างพี่ไทยครามเองแล้วก็ภูผาแล้วก็วายุเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกที่ต่างกันครับ
อ๋อ
ความโหดความเหี้ยม ความเป็นตัวละครเนี่ยจะต่างกันครับ ดังนั้นก็จะมีมิติของการแสดง แล้วก็ทำให้ทุกคนก็จะเข้มข้นไปด้วยครับ
อืม
โลกหนึ่งก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าโลกสอง
อ่า
พอโลกที่สองเนี่ยครับความเข้มข้นความโหดเหี้ยมอาจจะลดลงมาบ้าง มีความอ่อนหวานอ่อนน้อม อะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ แล้วก็เร็วๆนี้ติดตามได้ที่ iQIYI เท่านั้น
เฮ้ยขายครับ
แสดงว่าใกล้
อันนี้พูดได้
ใกล้
เอ่อ
ใกล้แล้วฮะ
เกิน
ครับ
เกินครึ่งทางมาแล้วครับ
ใช่ครับผม
เกินครึ่งทางมาแล้วครับก็เอ่อจริงๆก็เกินครึ่งทางมาแล้วเนอะแต่ก็ยังยังไม่ได้สรุปว่าจะมีอ่าสุดที่ประมาณกี่คิวอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าก็จะมีแบบเพิ่มเติมตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ต่างๆฮะก็แต่ที่ผ่านมาที่ถ่ายทำมาก็สนุกมากๆครับ แล้วก็เริ่มสนิทกับทีมงานมากๆแล้วด้วยแล้วก็ทำให้แบบเป็นการถ่ายทำที่สนุกมากๆครับแล้วก็ถึงซีนที่จะเครียดเนอะในเครียดแต่ว่าหลังหลังกล้องก็เป็นอะไรที่แบบเฮฮา
ใช่ ครับ
ตลกกันขำๆกันใช่ครับ
happy
พี่แม็กคะวันนี้คุณดูมีแบบมีรอยแผล
ครับ อ้าวอุ๊ยเห็นกันเหรอครับ
ไม่เห็นไม่ค่อยเห็น
อ่าผมอุตส่าห์ปิดไว้อยู่นะเนี่ย
อืม
ครับผมก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง character แล้วกันครับผมก็
อืม
ยังไม่อยากแบบพูด
พูดเยอะ
spoil เยอะเนอะแต่ก็อยากให้ไปดูในเรื่องมากกว่าครับ แล้วก็อ่าเป็นบทบาทที่ที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนครับแล้วก็ที่นี่ที่แรกครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ยากพอสมควรฮะแล้วแต่ว่าก็สนุกมากครับ เพราะว่าพี่ๆอ่าพี่พี่เขตครับผมพี่เพชรนะผู้กำกับเนอะก็คอยให้คำปรึกษาต่างๆ เกี่ยวกับ character ครับก็ทำให้ทำให้รู้สึกว่าทำออกมาได้ flow แล้วก็น่าสนใจมากๆครับ
ครับผม
จริงครับ
จริงจริงจริง
ใช่
อะไร
แต่ดีแล้วแหละอย่าไปเล่นเอ่อเป็นไทยโลกหนึ่งให้คนอื่นเขารู้เยอะเลย
ครับทำไมอ่ะ
ใช่มัน
มันโหด
สงสารเขา
บางคนอาจจะชอบก็ได้
เออ
มีมีคนชอบแนวซาดิสเหรอครับแถวเนี้ย
ซาดิสอะไรซาดิสอะไรเนี่ย
อย่างนี้แสดงว่าแต่ละคนมีปักใช่ไหมว่าตัวเองชอบโลกไหนในละครอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
จริง ๆ ผมไม่ได้มีปักนะครับว่าชอบโลกไหนเป็นพิเศษ แต่ว่าผมกลับมาว่าเสน่ห์ของแต่ละโลกไม่เหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
มิติของแต่ละโลก
ใช่ครับผมใช่
อยากให้จับตามองโลกไหนเป็นพิเศษ
สองสองโลกดีว่า
สองโลกเลยครับ
ใช่
เพราะเราเล่าทั้งสองโลกเลย
เพราะว่าถ้าจับตามองโลกหนึ่งเดี๋ยวงงโลกสอง
อ่า
ไม่แต่ว่า
ถ้าไปจับตามองโลกสองเดี๋ยวงงโลกหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่าหลักๆแล้วคือ ถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราเจอโลกโลกหนึ่งแล้ว
อ่า
ยังไงมันก็ต้องมีการข้ามไปอีกโลกหนึ่งเนาะ
ใช่
มันจะเป็นเรื่องที่ต่อกัน
ครับ
ดังนั้นคุณจะพลาดไม่ได้เลยนะไม่ว่าเราเห็นโลกหนึ่งปุ๊บยังไงมันก็ต้องต่อไปโลกสอง
ใช่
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 ดูโลกดูโลกสองปุ๊บเอ้ยโลกหนึ่งเป็นไงก็อาจจะต้องย้อนกลับมาดูที่โลกหนึ่งอีก
ใช่ เพราะงั้นเวลาตอนที่ซีรีส์ on แล้วเราต้องห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเลย
ใช่ครับ แน่นอนครับผม
เพราะว่าเราจะได้เข้าใจเรื่องราวของทั้งสองโลกเลย
ครับผม
และสามารถติดตามได้ใน iQIYI นะครับผม
ครับ
ครับ
อ่า
ใช่ใช่ใช่เท่านั้นเท่านั้น
ครับ
อยากรู้บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้บอกว่าสนุกสนานกันทำ อะไรกันบ้างคะในกอง
ครับบรรยากาศก็แล้วแต่วันฮะบางวันแดดร้อนบางวันเย็นบางวันฝนตกครับผม
ครับ
อืมอะไรอ่ะ
ฮะ เขาถามเรา feel เรา
ครับครับอุ้ยเอาแค่มัน feel แบบ feel สนิทกันมากๆครับผมทั้งทุกทุกทุกบทบาทของทีมงานนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆครับมีการคุยเล่นกันสนุกสนานมากๆครับ
ครับ อืม
แกล้ง
แล้วก็ช่วยเหลือกันครับไม่มีมีอุปสรรคใดๆ อย่างเช่น มีลมแรงฝนตกหรือว่า หรือว่ามีใครทำผิดพลาดอะไรต่างๆฮะก็ช่วยกันเหลือแก้ไขครับไม่แบบทุกเฮน
อืม
friendly มากๆครับเป็นกองที่สนุกแล้วก็
วุ่นวายด้วย
สนุกมีความสุขมากวุ่นวายด้วยครับที่ได้มาที่ได้มาถ่าย
ครับ
วุ่นวายแต่ happy ไง
ใช่
เออสนุกดี
ชอบเป็นวุ่นวายที่สนุกครับ
มีความสุขทุกครั้งครับผมที่ได้มากอง Two Worlds
ครับ
พร้อมที่จะตื่น
เออโดยเฉพาะเวลาไปบุกป่าฝ่าดงกันแบบว่า
อุ๊ย
โอ้
โอ้โห
ชอบมาก
ชอบมากเหรอ
ชินแล้วฮะ
อืม
เหมือนกับเอ้ยชีวิตหนึ่งเราได้เข้าป่าก็รู้สึกว่าเริ่มชินกับมันบ้าง คิดว่าเอออาจจะต้องมีบ้านตากอากาศแบบกลางเขาสักหนึ่งหลังแล้วอะไร
อะไรอย่างนั้นไป
อะไรอย่างงี้สามารถทำได้เลย
โอ้
นะครับ
โอ้โห
จริงเหรอฮะ
โลหน้าต้องโหดกว่านี้หรือเปล่า
แล้วโอ้มันมีไม่มีโหดกว่านี้แล้วครับ เพียงพอแล้วครับผม เพียงพอแล้ว
ชอบไม่ใช่หรอ
ชอบแต่บางครั้งเราก็ต้องมีการพอบ้างนะครับ อันนี้อร่อยแล้วก็เอ้ยเราต้องอยากกินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนอะไรอย่างนี้ ใช่
ใช่แต่แต่ก็ดีนะครับ มันทำให้เราทำให้คนผู้ชมอะครับสามารถได้เห็นโลต่างๆ ว่ามีความสวยงามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของของเอ่อของประเทศไทยครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรายังไม่รู้จักหรือว่าที่เรายังไม่เคยไปได้แบบเอามา present ให้ทุกคนได้เห็นครับผม
แอบ spoil เลยว่าสถานที่ที่เราไปถ่ายเนี่ยสวยมากๆนะ
ใช่ ใช่ครับ
คือแบบบางครั้งอ่ะไม่ต้องเซตไม่ต้องอะไรเลย แค่ scene แบบ montage แบบมองวิวเห็นวิวอะไรเงี้ย
ครับ
คือแบบโหคือนึกว่าสร้างขึ้นมาจากแบบคอมอะไรอย่างงี้ได้เลยอ่ะผมแบบ
สวยจริงสวยจริง
เฮ้ยสวยจริงครับ
ใช่ก็คือแบบเราเก็บวิวทิวทัศน์สวยๆของประเทศไทยหมดเลย
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำตกภูเขาในป่า หรือแม้กระทั่งในถ้ำครับผมก็บอกเลยว่า
เฮ้ย พูดอะไรอะไรนะเมื่อกี้
ทุกคนจะได้เห็ อะไรก็พูดถึงธรรมชาติไงครับ
อ๋อ โอเคโทษครับ
ครับ
แฟนๆไปตามรอยได้เนาะ
ได้ครับได้
ตามได้ฮะ ถ้าถ้าดูออกว่าที่ไหนครับ
ได้ครับ
เฮ้ย
เราจะไม่เฉลยเขา
อาจจะดูออกก็ได้นะ
แต่อยากให้ไปจริงๆครับเพราะว่ามันมันสวยทุกที่จริงๆ
เพราะมันก็มี signature เออ อืม
แล้วก็ความธรรมชาติคือเป็นซีรีส์เรื่องแรกเนอะที่เราแบบว่าได้เข้าถึงธรรมชาติ แล้วมันเป็นอะไรที่ใหม่มากครับสำหรับเราทั้งทั้งหมดเลยนะ อย่างอย่างตัวผมเนี่ยใหม่มากในความเป็นธรรมชาติ
ของผมด้วยเรื่องแรกเลยที่แบบเข้าธรรมชาติ
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมัน feel มันฟินไปกับมัน
อืม
พอผมผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า พอคนได้ดูอะครับ มีความเห็นโลกแตกต่างกันในโลกหนึ่งและโลกสองเขาจะอินไปกับมันแล้วก็อยากไปสถานที่ที่เราไป เพราะว่าสถานที่เราไปบางทีเรายังไม่เคยไปเลยเนอะพี่เนอะ
ใช่
ใช่ครับ ก็เป็นอะไรที่แบบนี่แหละประเทศไทย
แบบพอไปถึงแล้วแบบเฮ้ยว้าวอยู่นะว่าแบบประเทศไทยเรามีแบบที่สวยๆอย่างนี้ด้วย
ครับ ครับ
ใช่
พรุ่งนี้ดูเลยได้ไหมคะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งครับ
ผมก็อยากดูเลยเหมือนกันครับ
ผมก็อยาก
แต่ว่า
รอดู
ต้องอดทนรออีกสักหน่อยครับ
อีกนิดเดียว
รอดูพร้อมกันดีกว่า
อึดใจเดียวอึดใจเดียวครับ
ใช่ เราดูพร้อมกันดีกว่า
ดูพร้อมกันสนุกกว่า
ถ้าพูดแบบนี้แล้วนะครับผมห้ามพลาดนะครับถ้าไม่ดูผมก็จะงอนนะ
อืม ครับผม
ใช่
ทุกคนงอนหมดเลย
งอนหมด
นอย
จริงนะ
นอยหมด
จริงๆนะ
แล้วถ้าโดนพี่ไทยงอนนี่คือน่ากลัวมากเลยนะครับ
จบ
ดูแผลก่อน
โยงและอันนี้เราไม่เกี่ยวละ
แผลนี่มันไม่ใช่มาจากอะไรนะ มาจากการเข้าป่าแล้วแมลงก็คันครับ
อ๋อ
คุณกำแรงเหมือนกันนะ
แรงครับผม
กำแรงอยู่นะ
อยากพาไปตัดเล็บเลย
ถ้าพี่แม็กอยากให้ดูขนาดนั้นต้องแบบมาแบบ
ครับ
character พี่ไทยหน่อยสิ
เฮ้ย
อืม
ห้ามพลาดนะครับ Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียว on ที่ iQIYI ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ดูนะ
เดี๋ยวเจอเลยเออ
โกรธ
ทำไมมันน่ารักวะพี่
เออ มันยังดูน่ารักอยู่เลย
ผมว่ามันแปลกๆอ่ะ
ผมว่ายังยังไม่ใช่พี่ไทย
เอางี้ถ้าอยากเห็นความโหดเหี้ยมของพี่ไทย เราติดตามดูในซีรีส์ดีกว่า
ใช่
ชัดเจนกว่านี้แน่นอน
ครับผม
ครับ
อืมอืม
ถ้าไม่ดูจะงอนพี่ของอนทีละคนเลย
เฮ้ย
งอน
ได้สิครับ
อ่าเริ่มจากที่ใครก่อน
เรื่องที่ผมเลย เดี๋ยวนึกไม่ออกเดี๋ยวนึกไม่ออก
จัดไป
อ่ะเปิดก่อนได้เสียบแล้ว
จะไม่ดูจริงๆหรอครับ
ว้า
น่ารักปะ
น่ารักครับ
เออได้อยู่เนาะ
ครับ
อันต่อไปใครดี พี่ไทย
อ่ะโอเค ใครไม่ดูนะ งอนละ
เออ
เอามันผิด character มากครับ ต่อเลยดีกว่า ใช่
อ่าน้องรัฐ
จริง
เออ
ครับ
จะไม่ดูกันจริงหรอ
เออ
งอนเรา
เออ เออ ครับ
ครับ
ใครต่อฮะ
ผมแล้วกัน
เออ อ่ะหนึ่งสองสาม
เออดูหน่อยนะครับ มาดูเจ้าหน่อยครับถ้าไม่ดูอ่ะ ผมงอนจริงนะ
เล่นเป็นเด็กกันหมดแล้วตอนนี้อะไรฮะ
ผมเรื่องนี้ผมปสอง
ใช่ใช่เหรอ
มีอยู่
เอาได้แหละ
ครับ
ต่อครับ ยังไงฮะ อ่ะคุณ
ช่วยดูด้วยนะครับ
เฮ้ย คุณวายุ
มานิ่ง
อืม
นิ่งๆแต่หล่อ
ใช่ไง
อืม
งอนนะหนึ่งสองสาม
ช่วยดูหน่อยนะ
เออ
ๆครับ
ว้านะครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะให้น้องนัทย้ำอีกทีเอาทางไหน
ครับ
เอ้ย
อืม
เอาขายเลยเต็มที่
ครับผมก็ฝากซีรีส์ Two Worlds โลกสองใบหัวใจดวงเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆได้แล้วครับผมแล้วก็ทุกคนจะได้รับชมภายในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนวันที่
อ่าครับ
ยี่
ยี่สิบเอ็ด
มีนาคมครับ
ทาง iQIYI เท่านั้นนะครับผม
ครับ
อ่าก็ฝากด้วยครับ
ครับ ฝากด้วยครับ
อืม
ครับผมก็ใครติดตามอัปเดตต่างๆนะครับผม Two Worlds มีเอ่อ
อืม
account ในโซเชียลมีเดีย
ครับผม
ทุกช่องทางทุกช่องทางนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ